สวัสดีค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางขอเชิญชวนผู้ที่สนใจและชื่นชอบเลขทะเบียนสวยนะคะ มาร่วมประมูลเลขทะเบียนสวยกับสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางนะคะโดยปีนี้นะคะเป็นหมวดกอไก่ลอลิงนะคะ ซึ่งมีความหมายดีมากนะคะ ก็คือสื่อถึงความเกื้อกูลมั่งมีลาภทวีเพิ่มพูนนะคะการประมูลในครั้งนี้ก็จะมีเลขทะเบียนที่มาร่วมประมูลถึง สามร้อย กว่าหมายเลขเลยนะคะ โดยในปีนี้นะคะผู้ร่วมประมูลก็จะได้รับป้ายทะเบียนซึ่งออกแบบใหม่เป็นกราฟิกสีสันสดใสนะคะเป็นรูปของรถม้าลำปางสะพานรัษฎาภิเษกและก็หอนาฬิกา ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองลำปางของเรานะคะ และที่พิเศษมากๆเลยสำหรับในปีนี้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ป้ายทะเบียนสวยทุกป้ายก็จะได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตโดยพระพรหมวชโรดมหรือหลวงปู่โอภาสโอภาโสแห่งวัดจองคำอำเภองาวจังหวัดลำปาง ซึ่งหลายๆท่านก็เลื่อมใสศรัทธาท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในปีนี้ท่านจะได้มาทำพิธีให้กับพวกเราเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับป้ายทะเบียนรถสวยทุกป้ายเลยนะคะสำหรับรายได้ของการประมูลในครั้งนี้นะคะ ก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อการใช้รถใช้ถนนนะคะทั้งนี้ก็เพื่อนำไปรณรงค์เพื่อจะลดอุบัติเหตุ แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนของจังหวัดลำปางของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะที่สนใจและชื่นชอบเลขทะเบียนสวยนะคะ มาร่วมประมูลกับสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางนะคะ โดยเป็นการประมูลผ่านออนไลน์นะคะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม นะคะ หรือถ้าหากท่านใดสงสัยนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ฮอตไลน์ หนึ่งห้าแปดสี่ ของสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ